ขาดไม่ได้เลยคือตำนานนักเตะทีมชาติในส่วนของอินฟลูเอนเซอร์นะครับ เช่นคนที่มาทุกครั้งเนี่ยเราบอกได้อยู่แล้ว เช่นพี่จอมนะครับ พี่ยักษ์รวมถึงพี่แจ็คกี้นะครับ ตรงนี้สำคัญเพราะว่าพี่ๆเนี่ยเวลาเขามาแล้วเขามีความสุขกับงานนี้ด้วย
ลูนี่ก็แบบเฮ้ยมาจากเมืองไทยเหรอบอกใช่ครับมาจากเมืองไทยบอกอ่ะ ก็คุยกันสักแป๊บหนึ่งก็บอกมีอะไรให้เซ็นเขาก็ไล่เซ็นให้ผม
แล้วก็ดาแม็กจะมาใช้7นัดสุดท้าย
อ๋อ7นัดสุดท้าย
ใช่ครับซึ่งตัวนี้พิเศษตรงที่ว่ามีแค่ตัวเดียวในโลก
ถ้าผมไม่ไปงานวันนั้นเลยดีกว่าคือกลายว่าผมพลาดโอกาสที่จะขายของแบบ ที่ตามราคาที่มันสมควรไป
Exhibition นะครับก็ตามธีมของแต่ละครั้งก็คือครั้งนี้เนี่ยเป็น All Star Jersey ก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องของมีเรื่องของดาวตก มีเรื่องของความเป็นซูเปอร์สตาร์ ก็ประมาณ 30-50 ตัวใช่ครับผม
พอบอกตัวทีเด็ดได้ไหม Holy Grail เลย
Holy Grail ก็จะต้องมี
ตัว
เนาะก็ต้องถ้าเป็นไทยก็จะต้องเป็นพี่ซิโก้ พี่ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนครับฝั่งต่างประเทศเนี่ยก็ยังมีอย่างคินส์มันก็ผมก็จะเอาตัว Matt Worn ของแกมาโชว์ด้วย
โอเค
ทุกครั้งเรามีคนที่เป็น magnet ตลอดนะครับตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่พี่ตะวันพี่ซิโก้พี่ปิยพงษ์แม้กระทั่งคนที่คิดว่าจะมายากที่สุดอย่างโค้ชเฮงพิทยาเหล่ากุลก็มาได้แล้วนะครับเพราะงั้นทุกครั้งก็จะมีความตื่นเต้นแน่นอนในครั้งนี้เช่นกันมีนะครับแล้วก็ในส่วนของอินฟลูเอนเซอร์นะครับเช่นคนที่มาทุกครั้งเนี่ยเราบอกได้อยู่แล้วเช่นพี่จอมนะครับพี่ยักษ์ รวมถึงพี่แจ็คกี้นะครับอันเนี้ยที่ต้องมีพี่ๆทุกครั้งเพราะถือว่าพี่ๆเนี่ยเขาอยู่กับเราทุกครั้งด้วยตรงนี้สำคัญเพราะว่าพี่ๆเนี่ยเวลาเขามาแล้วเขามีความสุขกับงานนี้ด้วยเวลาผมคุยกับพี่จอมบอบูเขาบอกว่าเขาชอบบรรยากาศแบบนี้
โอ๊ตนะครับจากเพจอนงฟุตบอลช็อปครับ
รีมินโยนะครับก็เป็นนักสะสมแต่ก็มีเอาเสื้อออกมาแบ่งบ้างเราต้องยอมรับว่าตอนแรกที่เราเข้ามาในการสะสมเนี่ยไม่มีคนแนะนำพอการที่เราไม่มีคนแนะนำเนี่ยเราเก็บเสื้อมั่วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าการที่เรามางานพวกนี้เราได้พูดคุยกับร้านค้าเนี่ยมันทำให้แนวทางในการสะสมหรือว่าการซื้อใช้ซื้ออะไรอย่างเงี้ยมันชัดเจนแล้วพอมันชัดเจนเนี่ยมันตรงเป้าเพราะนั้นเป็นการ save เงินในกระเป๋า
เพจไผ่เจอร์ซี่แกลเลอรี่ครับ
ไผ่เจอร์ซี่แกลเลอรี่นะครับผม
ส่วนตัวนะครับชอบเป็นสายสะสมมาก่อนกับพ่อแล้วก็ ช่วงแรกๆก็จะซื้อเป็นเสื้อปีลึกๆปี 80 ปลายๆแล้วก็ 90 ที่แบบชอบๆก็แบบลิเวอร์พูลอะไรอย่างงี้ครับแล้วก็ หลังๆก็จะเอาเสื้อใหม่ๆเข้ามาบ้าง
มีหลากหลายแนวเลยครับผมทั้งปีใหม่ปีเก่าเสื้ออาจจะเป็นเสื้อตัวพิเศษบ้างบางตัวครับผมแต่ส่วนมากเสื้อที่เข้ามาในร้านจะเป็นเสื้อที่หนึ่งพวกเราต้องชอบกันทุกคน
อ๋อคือเราต้องชอบก่อน
ใช่ครับเราต้องอินกับเสื้อตัวนี้ใช่อันนี้
คือไม่สนตลาดนะตลาดไม่ชอบไม่เป็นไรแต่เราชอบเฮ้ยดีดี
ใช่มันจะแบบเหมือนเราเก็บสะสมในสิ่งที่ชอบมองมันทุกวันเนี่ยครับก็มีความสุข
มหามิตรฟุตบอล
มิตรจอจานครับ
ไม่ใช่มิตรแท้มิตรต่อเต่ารอเรือไม่
ไม่ใช่ครับมิตรจริงๆเลย
ไหวเชื่อใจได้ใช่ไหมเนี่ยมิตรตัวนี้
มหามิตรของเราเนี่ยครับก็จะเป็น Product เกี่ยวกับ ลายเซ็นแทบจะทั้งหมด
ลายเซ็น
ใช่ครับก็จะเป็นเสื้อพร้อมลายเซ็นบ้างรูปพร้อมลายเซ็น แล้วก็พวกของสะสมหายากๆในวงการฟุตบอลแล้วอาจจะมีลายเซ็นด้วย
ลายเซ็นนี้ล่ากันมาเองเลย
ใช่ครับ
ตรงนะครับจาก Lucky Jersey ครับหรือว่าใน TikTok ชื่อตรงเองเองเองนะครับ
อะไรนะ
ตรงเองเองเอง
ตรงเองเองเอง
ใช่
ต้องออกเสียงด้วยไหมฮะ ใน TikTok ใช่ไหม
ใช่ครับใน TikTok
ส่วนใหญ่จะอยู่ใน
ใช่จะไลฟ์ TikTok เยอะ
ใน TikTok เยอะ
All Collectible BKK ครับผม
All Collectible BKK
ใช่ครับ
ผมไมค์ครับร้าน Chelsea Blue Store ครับ
Chelsea Blue Store
ผมเพิร์ดครับร้าน PMM Autograph ครับผม
ของผมที่ออกมาทุกรอบก็จะเป็น collab ซะส่วนใหญ่
ครับ
เพราะผมยังไม่ได้มีร้านจริงๆจังเป็นของตัวเอง
ผมน่าจะ7ครับ
7
มาขายก่อนใช่ครับ
จาก8นี่มา7
ใช่ครับมาตั้งแต่แรกๆเลย
มาตั้งแต่แรกๆ
เพิร์ดมี4ครั้งครับผมก็คือ collab กับไมค์กับหมูเนี่ยครับผมที่ไป
โอเค
นี่ก็เป็นเสื้อที่ขายดี
ก็เป็นเสื้อบาโจปี
94 ไม่ว่าเวอร์ชันไหนขายดีหมดเวอร์ชันญี่ปุ่นของญี่ปุ่นเวอร์ชันของ UK เวอร์ชันของอิตาลีเองอะไรเงี้ยขายดีหมดขอแค่เป็นชื่อโรเบโตบาโจครับ
ขอแค่เป็นโรบี้บักโจ
ใช่
เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อ match worn ของ ชอนไม่ใช่ นอริชซิตี้ครับตอนนั้นฤดูกาล1996นะครับตอนนั้นอยู่แชมเปี้ยนชิพ ต้องใช้ดิวิชั่น1ใช่ดิวิชั่น1ปีนี้อยู่ดิวิชั่น1นะครับก็เสื้อตัวนี้เนี่ยเป็นเสื้อแมตช์ที่ลงเล่นคาร์ลิงคัพนะครับก็ผมขอบอกเลยราคาตัวนี้แค่หลักพันกลางๆเท่านั้นเอง ใช่ครับใช่ครับเสื้อแมตช์เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือนี่คือเสื้อแมตช์ของแท้ในปี 1996 แต่คุณสามารถจับได้ในราคาแค่ 9,000 เอ้ยไม่ใช่แค่ประมาณสัก 5-6,000 บาทเท่านั้นเอง
จะเป็นนาโปลีตัวปี 1987ถึง88ครับเป็นตัวเยือน ซึ่งเป็นเบอร์ผ้าครับปีนั้นคนที่ใช้เบอร์ 10 ก็จะเป็นมาราโดน่าครับ
นี่คือเสื้อตัวนี้เกือบ40 ปีแล้วนะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่ปี 87
อีกแค่2 ปี
ใช่ฮะ
อันนี้มันจะเป็นก่อนที่เปลี่ยนเป็นมาครับเป็นปีสุดท้ายของสปอนเซอร์นี้
อ๋อก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นมา
ตัวนี้จะเป็นชื่อเบอร์แท้นะครับจะเป็นเสื้อตัวที่ปีแรกของเวย์น รูนี่ที่ย้ายมาแมนยูไนเต็ด ครับผม
ใส่เบอร์8อยู่
แกใส่เบอร์8ครับใช่แล้วก็ตัวนี้เนี่ย พิเศษนิดนึงคือผมก็ ไปตามรอรูนี่เนี่ยอยู่4 วันได้จังหวะเจอกับลูกชายแกไครูนี่
ไครูนี่
ผมก็เลยเดินบอกไครูนี่ เนี่ยผมอยากเจอพ่อคุณมากเลย
เอาพ่อมาเซ็นหน่อยดิ
พาแบบเนี่ยมารอ4 วันแล้วเขาจำเราได้เขาจำเราได้เพราะเขาเห็นเราก็ปรากฏว่าเขาก็บอกมารออะไรตรงนี้ มากับฉันดิเดี๋ยวพาไป
โอ้โห
พาไปที่ข้างสระว่ายน้ำ
ครับ
รูนี่ก็แบบเฮ้ยมาจากเมืองไทยเหรอบอกใช่ครับมาจากเมืองไทยบอกอ่ะ ก็คุยกันสักแป๊บหนึ่งก็บอกมีอะไรให้เซ็นเขาก็ไล่เซ็นให้ผมก็เลยเป็นที่ไปที่มาของเสื้อตัวนี้
คือก็ต้องบอกว่าแก๊งนี้เป็นนักล่ามืออาชีพ
ได้มาเมื่อเดือนสิงหาเนาะประมาณเราเดือนสิงหา
นี่คือไม่กี่เดือนเลย
ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาครับโมซาร่า
ช่วง pre-season
ใช่ช่วง pre-season ที่เขามาที่ฮ่องกง
มาฮ่องกงบินตามไปฮ่องกงเลย
ใช่ครับ
โอ้โห
รอโมซาร่าน่าจะสักประมาณ3วันอ่ะ
3วัน
ใช่แล้วก็
การรอ
ใช่ครับแล้วก็รอวันละ20ชั่วโมงบวกๆคือต้องพูดว่าโมซาร่าเนี่ยครับเขาไม่ได้เซ็น official สโมสรมานานหรือเซ็นหรือผมอาจจะไม่เคยเห็นแต่ว่าแบบ มันน้อยมากครับในตลาด
ของไมค์ก็จะเป็นตัวนี้ครับเป็น match worn ครับของตัวโรเบิร์ตซันเชสครับ
โรเบิร์ตซันเชส
ประตู
ประตู
ใช่ซึ่งตัวนี้เป็น match worn ที่นักเตะใส่จริงๆครับ
โอ้โห
ใช่ก็จะมีรอยเปื้อนของ
คราบดินวันนั้นที่พุ่งเซฟ
นั้นด้วยใช่ครับแล้วที่พิเศษคือตัวนี้มันจะมีสปอนเซอร์ดาแม็กครับ
เอ๊ะแล้วมัน
ใช่ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเชลซีใช้แค่7นัด
อ๋อแต่ว่าปีแล้วจะเป็นสปอนเซอร์
ปีที่แล้วจะเป็นไม่มีสปอนเซอร์
ไม่มีสปอนเซอร์
ใช่ครับแล้วก็ดาแม็กจะมาใช้7นัดสุดท้าย
อ๋อ7นัดสุดท้าย
ใช่ครับซึ่งตัวนี้พิเศษตรงที่ว่ามีแค่ตัวเดียวในโลก
ครับก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวแม็กอลิสเตอร์ครับซึ่งไปรอที่ฮ่องกงมาเหมือนกัน
ฮ่องกงก็ไปรอมาด้วยกัน
กับหมูก็20ชั่วโมง
20ชั่วโมง
ก็คือนอนอยู่3ชั่วโมงก็เดินลงมา
แต่ละวันคือหนักหน่วงมาก
ครับผม
ก็คือตัวนี้ก็คือภูมิใจเพราะว่ารอนานครับผม นานที่สุดในชีวิต
ดีไซน์เนี้ยจะใช้2ปีก็คือฤดูกาล06 07แล้วก็07 08อันนี้จะเป็น07 08แล้วเป็นฟอนต์ที่ปีที่ตอเรสเข้ามาแล้วครับคือปีนั้นตอเรสใส่แขนยาวด้วยมันเป็น iconic เวลาคนที่ตามหาเนี่ยเขาเห็นแขนยาวเขาก็จะตื่นเต้นกันอะไรเงี้ยแล้วผลงานก็เป็นที่ประจักษ์
ใช่
ที่ผมชอบก็คือมันแบบว่ามีศิลปะฮิปฮอป culture เข้ามาผสมด้วยเป็นคนชื่นชอบฮิปฮอปอยู่แล้ว
คือเราเลยเสื้อตัวนี้เลยต้องใส่แบบ oversize ประมาณนึง
ใช่พี่ถ้าเขาเรียกกันบางคนแล้วแต่คนเรียกว่าสไตล์แต่ละสไตล์ไม่เหมือนกันผมชอบ Blokecore Blokecore
ลองยืนแล้วหมุนตัวสักรอบได้ไหมแต่ในกล้องดูด้วยเนี่ยต้องแต่งตัวประมาณไหนที่แบบ Blokecore
ต้องมีจังหวะ
เป็นชุดนอนนักเตะไม่ใช่ครับ
มันมีด้วยครับเสื้อที่เป็นเสื้อเชิ้ตอย่างนี้ลงแข่งด้วย
ตอนที่ได้มันมาสรุปดูแล้วมันใช้จริงครับแต่ว่า
ใช้จริงด้วย
ใช้จริงแค่นัดเดียว เป็นเสื้อฉลองเบติสครบรอบ100ปี ครับผมซึ่ง เขาน่าจะทำย้อนยุคเมื่อแบบเหมือน100 กว่าปีที่แล้วครับเตะนัดเดียวซึ่งวันนั้นเจอกับเอซีมิลานปี2007ตัวนี้ปี2007
นอกจากเจอ influ มีกิจกรรมใหม่ๆ3x3ได้ของกลับบ้านไปผมว่าอย่างหนึ่งที่ผมเห็นเลยคือนักสะสมมือใหม่อ่ะเขาจะรู้สึกว่ามางานเนี้ยเขาได้เสื้อแท้เพราะพวกพี่อ่ะมีหลักเลยอยู่แล้วตั้งแต่แรกว่าเฮ้ยเสื้อแท้ทั้งงานแน่นอนอะไรอย่างนี้ฉะนั้นผมว่านักสะสมมือใหม่เองก็รู้สึกว่าสบายใจที่จะมาซื้อแบบเปิดใจที่มาเล่นเสื้อบอลด้วยเหมือนกันประมาณนี้
วีมาเดินงานตอนแรกๆมาตอนนั้นแบบว่าโนฮาวครั้งแรกเลยรู้สึกไง
ก็รู้สึกนะว่าเฮ้ยเขากล้าโปรโมทขนาดนี้ว่าเสื้อแท้หมดเลย เขากล้าโปรโมทว่าเสื้อแท้ฉะนั้นเวลาเราเดินดูอะร้านทุกร้านมีตัวตน
ครับ
แล้วเราดูแล้วก็พอแบบพอรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยอันนี้แท้ไม่แท้
ครับ
รู้สึกว่าแบบเออก็จริงว่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบมั่นใจได้นะว่าแบบในฐานะนักสะสมมือใหม่ตอนนั้นที่เข้ามาในวงการก็รู้สึกว่า มาซื้อในงานเนี้ยไม่โดนต้มว่ะ
feedback ออกมานั้นตอนนั้นวีไปเจอครั้งแรกตอนนั้นตอน
MRT 5แยก
อ๋อ MRT 5แยกลาดพร้าวตอนพอสโคนิกิบัต
พอสโคนิกิบัตใช่ครับ
อ๋อ
จริงๆตอนนั้นผมไม่ได้ไปเพราะงานเสื้อบอลผมไปพอสโค
<laughs> ดีมาก เห็นไหมยังโดนหลงเลย
ก็จริงๆก็อยากให้เชิญมาที่งานกันนะครับก็ มีร้านเสื้อ เยอะแยะเลยครับก็มาเลือกซื้อจับจ่ายกันแบบที่ชอบแบบที่ใช่หรือถ้าใครสนใจเป็นนักสะสมสายลายเซ็นก็ขอเชิญที่บูธมหามิตรครับ
ที่8เนาะก็อยากให้มากันเยอะๆครับคือ มามันจะมีหลายอย่างไม่ใช่แค่เสื้อลายเซ็นนะครับมีเสื้อวินเทจเสื้อต่างๆนานาอาจจะเป็นเสื้อในความทรงจำวัยเด็กของคุณหรืออาจจะเป็นเสื้อจากความฝันที่คุณอยากจะได้ก็เข้ามาชมมาอุดหนุนกัน
ไปเจอกันได้ที่งานครับใครที่เชลซีนะครับอยากได้เสื้อปีใหม่ปีเก่าหรือว่าเสื้อลายเซ็นนักฟุตบอลเชลซีครับก็ ไปเจอกันได้นะครับ
ส่วนผมครับเพลินนะครับขอฝากร้าน PMM Autograph เนี่ยครับก็คือเป็น ร้านที่ขายเสื้อบอลลายเซ็นนะครับที่ไปเซ็นกับมือนักเตะแล้วก็มีพูฟทุกอันนะครับผมก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับมาเจอกันที่
มาเจอพวกเราก็มาเต้นกับพวกเราได้นะครับ
คือหนึ่งโดยตัวงานเองเนี่ยกิจกรรมดีมากๆนะครับเอาโดยเฉพาะไม่ต้อง ผมว่าทุกครั้งอะดีแต่ว่ารอบที่แล้วที่ผมมาเนี่ยคือสนุกมากทุกคนมีส่วนร่วมได้หมดแล้วทุกคนมีโอกาสแบบว่า ได้ลุ้นอะของรางวัลหรือว่าได้ร่วมสนุกกันอะไรผมว่ามัน happy แล้วถ้ามีประสบการณ์ตรงเลยคือที่ไป ที่ธัญญะรอบที่แล้วครับที่งานนี่แหละ
ครับ
ร้านตรงข้ามผมมาเป็นพี่วอตอาเชิร์ต ผมมีเสื้ออยู่ตัวหนึ่งเป็นรุ่นนี้แหละแต่ว่าเป็นฟอนต์เก่าเป็นฟอนต์0608ทีเนี้ยผมมาเข้าใจว่าตอนผมซื้อมาเป็นเบอร์ปลอมมาตลอดผมก็ขายในราคาเบอร์ปลอมมาตลอดแต่ยังไม่ออกนะ จนเหมือนผมเห็นร้านตรงข้ามวอตอาเชิร์ตเขามีเสื้อเหมือนผมเป๊ะเลยเบอร์เดียวกันเป๊ะฟอนต์เดียวกันเป๊ะเลยผมก็เดินไปคุยกับเขาบอกว่าเฮ้ยพี่ผมมีเสื้อเหมือนพี่เลยแต่ว่าของผมเบอร์ปลอมเขาก็หยิบไปดู น้องนี่เบอร์แท้นะ อ้าว <laughs> เป็นอย่างนั้นไปถ้าผมไม่ไปงานวันนั้นเลยดีกว่าคือกลายว่าผมพลาดโอกาสที่จะขายของแบบ ที่ตามราคาที่มันสมควรไปอะไร